รีวิวเครื่องเล่นเทป CD วิทยุนะฮะแล้วก็ line in นะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบเลยนะฮะ มีช่องไมค์ด้วยนะครับ volume เพิ่มไมค์ได้อันนี้ช่อง line in นะฮะเดี๋ยวผมจะต่อจากตัวนี้ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะ เปิด YouTube เพื่อเข้ามาอัดในเทปได้เลยนะครับ เป็นสาย AUX to AUX นะครับเดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ นี่ปุ่ม power นะครับเครื่องมีรอยบ้างนะฮะตามกาลเวลานะอันนี้ผมยังไม่ได้ขัดนะฮะ ขายตามนี้ไปเลยนะฮะเครื่องสภาพดีมากนะครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลางดดราม่านี่ปุ่ม power นะฮะวิทยุถึงคลื่น108บ้านเรานะ
วันนี้ครบรอบ
ฮะ วิทยุถึงคลื่น 108บ้านเรา
จาก ล่วงละเมิดทางเพศด้วยคำพูดนะฮะแล้วก็มีการลูบคำนะครับมีการ
นะครับ ผมทดสอบนะ
ชักจูงไปในทางส่อเสียดคือพูดง่ายลวนลามอ่ะคุณผู้ชมครับ
อันนี้วอลลุ่มนะครับ อันนี้เป็นตั้ง sleep นะครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทำให้เด็กๆนี่มีการพูดคุยกันเองว่า
อันนี้ EQ นะฮะ มี EQ ด้วยนะครับ
เฮ้ยมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับชีวิตฉันว่ะ
Sleep off นะฮะ
สุดท้ายเชื่อไหมครับกลายเป็นว่าจากปากต่อปากมันกลายเป็นว่าเด็กหลายคนเนี่ยคุยกันแล้ว
ทดสอบอาจจะวิทยุลงเทปนะครับ เทปสายพานใหม่นะกอหน้ากอหลังได้ปกติทุกอย่างนะฮะ
แล้วมีการถูกกระทำเหมือนกันจากคนคนเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ
นะครับ สายพานใหม่นะกอหน้ากอหลังอัดอะไรได้ปกติทุกอย่าง
วันนี้ครับเราจะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันนะฮะ ตามที่ได้มีการส่งมาให้ผมทำผมก็จัดให้นะฮะวันนี้นะครับเรามีผู้เสียหาย
เมมขึ้นวิทยุได้นะฮะตามนี้แล้วก็ กด หมายเลขแท็กของ CD ได้นะเดี๋ยวทดสอบขั้นต่อไปนะครับ
3 ท่านมานั่งอยู่ตรงฝั่งนู้นแต่ด้วยความที่
อันนี้ ถ้ากดครั้งเดียวในเทปกดอีกรอบจะเป็น line in นะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังนะฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้
การถูกกระทำเหมือนกันจากคนคนเดียวนะฮะคุณผู้ชมครับ
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ สายพานใหม่ชัดแจ๋วนะฮะ
วันนี้ครับเราจะพูดคุยเรื่องราวเหล่านี้กันนะฮะ ตามที่
ต่อไปเป็น line in นะฮะกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น line in อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้อยู่นะฮะ
ที่
ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาอัดในเทปได้เลยนะฮะ
กรรมาธิการ ในรายงานด้วยแล้ว หากที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของคณะกรรมาธิการ
เดี๋ยวทดสอบอัดจาก line in นะครับ อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้อยู่ลูกค้าสามารถต่อโทรศัพท์เข้าได้นะฮะอันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะฮะ
จะได้ดำเนินการส่งไปยังคณะรัฐมนตรีพิจารณาดำเนินการต่อไป
เสียบรูนี้นะฮะ
จะมีสมาชิกท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ
นะครับ เครื่องนี้สวยนะเสาวิทยุไม่หักไม่งอสภาพสวยไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้นะครับมีช่องใส่ถ่านด้านล่างนะครับ6 ก้อนนะฮะ
ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของคณะ กรรมาธิการนะครับ
เป็นถ่านเบอร์ C อันนี้ผมไม่ได้ลองให้นะครับ
ขอขอบคุณคณะกรรมาธิการนะครับ
ช่องใส่ถ่านใส่สะอาดนะน่าใช้ได้ปกติแล้วครับ
จบการพิจารณาระเบียบวาระที่ 4.3
โอเคนะครับผมถอด line in แล้วนะครับอันนี้ผมถอดออกแล้วนะ กดอีกรอบจะกลับมาเทปนะครับเดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจาก line in เมื่อกี้นะ
ท่านใดขัดข้องหรือมีความเห็นเป็นอย่างอื่นหรือไม่ครับ
ที่เนี่ยที่อัดจาก line in เมื่อกี้ชัดเจนนะฮะลูกค้าสามารถต่อจาก YouTube เพื่อมาอัดลงเทปได้เลยนะฮะเครื่องนี้นะครับ
ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมเห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของ
ต่อไประบบ CD นะฮะ อันนี้ผมใส่แผ่นเข้าไปแล้วนะฮะแผ่นอ่านเร็วนะฮะรองรับ Audio Disc ไม่ได้รองรับ MP3 นะครับ อ่านปกตินะครับกด play ปุ่ม play ตรงนี้นะฮะ stop อันนี้ next นะฮะ CD FM เทป line กด2รอบเป็น line กดรอบหนึ่งเป็นเทปอันนี้ CD นะฮะ นี่ volume พวกนี้เป็นเมมขึ้นวิทยุนะฮะ track 2นะครับเดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD นะครับ CD อ่านเร็วนะ มี EQ นะฮะ ปรับได้หมดเลย ด้านล่างเครื่องจะมีช่องใส่ถ่านอยู่ครับ เป็นถ่านเบอร์ 4นะครับ 6 ก้อนนะฮะ ทดสอบฟังที่อัดจาก CD นะครับ นะฮะอัดจาก CD นะฮะอัดจาก CD อัดจากโทรศัพท์ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้หมดเลยนะฮะ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ ขอรีวิวแบบเร็วๆเลยนะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบ
くるこの
อันนี้ EQ นะ
思い出を、この 思い出をいつの日か包まう
off EQ on EQ ปุ่มทุกปุ่มใช้งานได้ปกติหมดนะฮะเต็มระบบเลย
温かき幸せの微笑み。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ